แม่ได้สีที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทใส่จานกันเลย สังเกตเสียงของน้อง น่ากินมากๆกรอบนอกนุ่มใน ลองไปทำทานกันดูค่ะสวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับแมววันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำเมนูมันฝรั่งอบกรอบนะ มันฝรั่งเขย่า วันนี้เป็นเมนู plant based ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันง่ายมากๆ แล้วก็เป็นเมนูประจำบ้านที่ทำทานกันบ่อยมาก ไม่น่าจะหาเจอจากที่ไหนเนาะเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบแม่ปลูกผักทานเอง ปลูกผักต่อยอดแล้วก็เมนู plant based ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทำการมาดูความตะมุตะมิของมันฝรั่งสีม่วง เริ่มงอกมาแล้ว เราก็จะมารดน้ำให้น้องเนาะอย่างช่วงหน้าหนาวอากาศชื้น ดินชื้นแบบนี้ ความถี่ในการรดน้ำของแม่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินนะ ก็คือจะไม่เหมือนกับการปลูกหน้าร้อน อย่างหน้าร้อนรดน้ำเช้าเย็นแล้วน้องก็จะโตไวมากนะ ปกติมันฝรั่งก็มีอายุเก็บเกี่ยวเนาะ สามเดือนเก็บเกี่ยวได้ อ่า เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ วันนี้แม่จะใช้เป็น baby potato เนาะ แต่เพื่อนๆที่หา baby potato ไม่ได้เนาะ ก็สามารถใช้มันฝรั่งธรรมดาได้เลย ปอกเปลือกล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นหรือว่าผ่าเอาขนาดตามต้องการ เดี๋ยวแม่จะเอาไปล้างเอาแป้งเขาออกให้น้ำใส แล้วก็เรามาทำการต้มเนาะ ระยะเวลาในการต้มนะคือแม่ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที ก็คือเราจะไม่ต้มให้เขาสุกเนาะ แล้วก็เราจะเอาเขาสุกอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะ อ่า ไปเทน้ำร้อนออก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสในขณะที่ยังร้อนๆแบบนี้เลย เพราะว่าเครื่องปรุงต่างๆก็จะไปเคลือบที่ตัวมันฝรั่งนั่นเอง แม่มาใส่เกลือลงไป ใส่พริกไทยขาวป่น จากนั้นก็คือจะเป็นผงปาปริก้านะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมันใส่ไปประมาณไม่ถึงครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้เนาะ แล้วแต่เราขึ้นอยู่กับปริมาณของมันฝรั่ง แล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่แบบเออไม่มีปาปริก้าไม่อยากใส่พริกไทยขาวป่นขึ้นแล้วแต่เราเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ มาทำการเขย่าทุกอย่างเนาะ เขาก็จะไปเคลือบตัวมันฝรั่งเนาะ ทีเนี้ยเวลาเราเอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน เขาก็จะกรอบนอกนุ่มในให้เรา อ่า หม้อทอดของแม่วันนี้จะเป็นฟิลิปเนาะใช้งานแบบสามปีได้แล้วเนาะแล้วก็ใช้งานแบบโหดมากตั้งแต่รถบ้านหลังเล็กใช้วันละหลายๆรอบ อุณหภูมิที่ใช้แม่ใช้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนาะสามารถอบไปที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ นาทีขึ้นอยู่กับเราว่าชอบความกรอบแบบไหนเนาะ แม่ได้สีที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทใส่จานกันเลย สังเกตเสียงของน้อง อ่า เทใส่จานแล้วก็ระหว่างอบนะ ถ้าเราอยากเช็คว่าเราต้องการความกรอบประมาณไหนเนาะ ไม่จำเป็นต้องรอให้เสร็จทีเดียวค่อยเอาน้องออก ก็สามารถเช็คระหว่างทางได้ว่าชอบความกรอบประมาณไหน วันนี้แม่ก็จะเสิร์ฟคู่กับมายองเนสแล้วก็ซอสพริกศรีราชาเนาะ ปกติมายองเนสเขาก็จะมีเป็นแบบวีแกนด้วยเหมือนกันนะ อ่า เนื้อสัมผัสด้านในเนาะ กรอบนอกนุ่มใน
มันฝรั่งเขย่าอบกรอบสูตรหม้อทอดไร้น้ำมันเป็นเมนู plant based เพื่อนลองไปทำทานเล่น หรือจะทำทานเคียงกับกับข้าวอย่างอื่นก็อร่อยได้ ซึ่งยายขแมจะทำคู่กับปีกไก่ย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันให้พี่ไมเคิลนะ อ่า มาทานด้วยกันค่ะ อืม ใครที่ชื่นชอบการปลูกผักทานเองปลูกผักต่อยอดเมนู plant based ฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะ พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ อ่า มาทานด้วยกัน